แล้วเนี่ยนักเรียนลองมาทำกิจกรรมที่1นะคะ ลักษณะจะเป็นข้อสอบชนิดเลือกตอบนะเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนเขียนตัวโตๆกลางหน้ากระดาษว่ากิจกรรมที่1เว้นไปครึ่งหน้ากระดาษนะคะ ถ้าใครนี่ยังไม่ถึงครึ่งนักเรียนต้องขึ้นหน้าใหม่นะคะถ้าธิติศักดิ์ได้นะคะ ไม่ค่อยครึ่งแต่ก็ยังพอได้ แต่ของประวีนนี่ไม่ได้นะคะน้อยเนื้อที่น้อยไปก็เว้นไปหนึ่งครึ่งหน้ากระดาษนักเรียนไม่ต้องห่วงมากนะคะว่าจะสิ้นเปลือง ได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปเขียนวงจรชีวิตที่บ้านเดี๋ยวครูจะตรวจสมุดให้นะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าให้ส่งสมุดนะคะ ทั้งต้นทางและปลายทางนะ การส่งสมุดถ้าวันใดยังมีโอกาสนักเรียนไม่ต้องไปส่งนะคะให้นักเรียนส่งในวันพุธนะคะ โดยวางไว้ที่หน้าห้องของนักเรียนเดี๋ยวครูจะไปเก็บเองนะคะ เดี๋ยวครูจะไปตรวจให้ที่ห้องเอง เขียนกลางหน้ากระดาษนะคะในกิจกรรมที่1เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เรียนได้เรียนมาแล้วนะคะว่านักเรียนเข้าใจเรื่องได้ดีมากน้อยแค่ไหนเพียงใดในการอ่านบทความที่เป็นสารคดีชีวิตสัตว์เรื่องชีวิตปลาช่อนนะคะให้นักเรียนเลือกตอบข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวเป็นข้อสอบชนิดเลือกตอบนะคะคำสั่งไม่ต้องจดก็ได้เขียนเฉพาะกิจกรรมที่1ตัวโตๆขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนควรจดโจทย์นะคะโจทย์จดลงในสมุดแต่ข้อเลือกตอบนั้นไม่ต้องจดทั้งหมดนะคะให้เลือกตอบแล้วก็เขียนลงในสมุดเฉพาะ คำตอบที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องเพียงคำตอบเดียวนะอย่างเช่นข้อเลือกตอบกขคงนักเรียนก็เลือกตอบข้อเดียวที่คิดว่าถูกต้องแล้วเขียนลงในสมุดนะคะ นักเรียนอย่าจดเฉพาะข้อ1ก2ขนะคะ ไม่ได้ประโยชน์นะก่อนที่จะสอบกลาง สอบ เก็บคะแนนหรือว่าสอบปลายปีเนี่ยครูจะออกข้อสอบถ้าออกข้อสอบซ้ำเนี่ยนักเรียนจำไม่ได้นักเรียนผิดแล้วก็ผิดอีกนะคะ จะได้เอาไว้เตือนตัวเองว่าเคยตอบผิดนะจะได้แก้ไขคำตอบนะคะ ข้อใดไม่ใช่จุดประสงค์ของผู้แต่งเรื่องนี้ไม่ใช่นะคะครูเน้นนะขีดเส้นใต้คำว่าไม่ใช่ด้วย ข้อกอเพื่อให้ความรู้ด้านธรรมชาติวิทยาข้อขอ เพื่อให้ผู้อ่านช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ต่อไปข้อเลือกตอบข้อคอเพื่อเรียกร้องให้มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ ข้องอให้ข้อแนะนำในการปฏิบัติตนของคนต่อสัตว์นักเรียนคิดว่าข้อใดที่ไม่ใช่จุดประสงค์ของผู้แต่งเรื่องนี้ ข้อกอเพื่อให้ความรู้ด้านธรรมชาติวิทยาข้อขอเพื่อให้ผู้อ่านช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติข้อขอเพื่อเรียกร้องให้มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ข้องอให้ข้อแนะนำในการปฏิบัติตนของคนต่อสัตว์ นักเรียนเลือกตอบข้อใดข้อหนึ่งแล้วเขียนตอบลงในสมุดนะคะอย่าลืมนะ อย่าตอบเฉพาะกขคงออย่างเดียวนะมีเวลาพอให้นักเรียนได้จดบันทึกนะคะ นักเรียนตอบข้อไหนคะฐานนี้ตอบข้อคอเพื่ออะไรคะ เพื่อเรียกร้องให้มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์นักเรียนหญิงล่ะคะ ปัทมพรตอบข้อไหนคะ ข้อคอนะคะเพื่อเรียกร้องให้มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์นะคะ ข้อคอถูกต้องนะคะ เป็น คำถามที่ ถามนักเรียนในเรื่องความจำนะคะ มาตีความจากข้อความนี้นะคะ นี่เป็นเรื่องด่วนได้มากไปเรื่องหนึ่งนะคะ จากข้อความที่ครูกำหนดมาให้นี้นะคะ คัดมาจากเนื้อหารายละเอียดเรื่องชีวิตปลาช่อนนะคะบทความเรื่องชีวิตปลาช่อน ให้นักเรียนตีความนะข้อความนี้ว่า มีความหมายว่าอย่างไรนะ หรือว่าตรงกับสำนวนใด นี่เป็นเรื่องด่วนได้มากไปเรื่องหนึ่ง นี่เป็นเรื่องด่วนได้มากไปเรื่องหนึ่งข้อความนี้ตรงกับสำนวนใด มาดูข้อเลือกตอบนะคะ โลภมากลาภหาย ข้อกอโลภมากลาภหายข้อขอกินล้างกินผลาญข้อคอมือถือสากปากถือศีลข้องออดเปรี้ยวไว้กินหวาน นักเรียนต้องทำความเข้าใจต้องตีความจากเนื้อหารายละเอียดของเรื่องและต้องดูบริบทแวดล้อมด้วยนะคะ ผู้เขียนได้กล่าวว่านี่เป็นเรื่องด่วนได้มากไปเรื่องหนึ่งนะคะ ตรงกับสำนวนใด นักเรียนต้องเข้าใจเรื่องก่อนนักเรียนจึงจะ แปลความหมายให้ตรงกับสำนวนที่ครูกำหนดให้ นักเรียนคิดว่าข้อใดน่าจะถูกคะพยมรัตน์ ข้อไหนคะ ข้อไหนคะ ข้อกอไก่หรือเปล่า นักเรียนชาย อิสริยะตอบข้อไหนคะ ข้อขอไข่เรียงกันมาเลย สักกริน ข้อกอไก่ ประภัย ตอบข้อไหนคะ ข้อขอไข่ ข้ออื่นล่ะคะ บัวแก้วบัวแก้ว ข้อขอไข่ มีใครตอบนอกเหนือจากนี้ไหมคะ แสดงว่านักเรียนไม่ไปอ่านมานะคะ ถ้าอ่านมาเนี่ยเธอจะรู้นะคะ คำว่าเรื่องด่วนได้ที่ผู้เขียนกล่าวถึงนี้ก็คือ มนุษย์เนี่ยนะคะเด็กหนุ่มเนี่ย ใช้ปืนลมไปยิงพ่อแม่ปลาช่อน ถ้าพ่อแม่ปลาช่อนตายนักเรียนคิดว่าลูกปลาช่อนจะยังมีชีวิตเหลืออยู่ไหม ไม่มีนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปตักลูกปลาช่อนตัวเล็กๆมากินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องด่วนได้นะถ้าปล่อยให้ปลานั้นเจริญเติบโตเป็น ตัวโตเต็มวัยก็จะมีปลาช่อนเยอะแยะให้บริโภคนะ เป็นเรื่องด่วนได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวานนี้ก็คือ นะอย่าเพิ่งไปกินเลยพ่อปลาช่อนแม่ปลาช่อนรอให้เขาเลี้ยงลูกของเขาให้เติบโตขึ้นมาเขาเลี้ยงลูกเขาไว้ก็เพื่อเรานี่แหละจะได้จับมากินเป็นอาหารนะคะตัวเล็กๆเอามาทำอาหารนะคะก็จะได้เพียงจานเดียว แต่ถ้าปล่อยให้เขาเจริญเติบโตตามธรรมชาติก็จะได้อีกตั้งหลายจานหลายหม้อนะคะเพราะฉะนั้นลอง ดูปริมาณปลาตัวเล็กๆกับปลาตัวใหญ่ๆนะคะถือว่าเป็นเรื่องด่วนได้ก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ ต่อไปให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะ อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ข้อ3ถึงข้อ6นะคะ ลักษณะของข้อสอบนะคะก็จะวัดความรู้ความจำนะการนำไปใช้การสังเคราะห์การวิเคราะห์ การประเมินค่านะ ความรู้ความจำจะค่อนข้างง่ายถ้ารู้เนี่ยเราจำได้นะคะ ง่ายๆแต่ถ้าวิเคราะห์ คือการใคร่ครวญการพิจารณาแยกแยะส่วนดี ส่วนไม่ดีนะการวิจารณ์นะวิจารณ์ถึงข้อดีข้อเสียแนวปฏิบัติถ้าปฏิบัติอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ถูกต้องไม่ดี นะถ้าเรา วิจารณ์เขาว่าไม่ดีเราต้องบอกแนวปฏิบัติที่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติให้ครบทุกข้อนะคะจริงๆแล้วในภาคเรียนที่1นะคะนักเรียนก็ได้ฝึกทำข้อสอบมาจนครบทุกรูปแบบแล้วนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเธออาจจะยังไม่ได้คำนึงถึงว่าข้อสอบนี้เนี่ยเป็นข้อสอบที่วัดความรู้ความจำหรือว่าการนำไปใช้หรือว่าการวิเคราะห์การสังเคราะห์การประเมินค่านะคะ จดข้อความนี้ลงในสมุดนะคะ ข้อความที่เป็นสีเขียวนะคะก็คือคำพูด ของตัวละครที่ปรากฏในเรื่องนี้นะคะ ผู้เขียนได้พูดถึง เด็กหนุ่มใช่ไหมคะ เด็กหนุ่มที่มายิงนกอยู่ที่ ประตูน้ำเชียงรากนะคะคุณยิงนกพวกนี้ไปทำไม ข้าพเจ้าถามนะเด็กหนุ่มนั้นก็ตอบว่ายิงลองปืนสนุกสนุกมันมันมือนะ นักเรียนดูลักษณะของวัยรุ่นนะคะลักษณะของวัยรุ่นเนี่ยจะทำอะไรไม่ค่อยคิดนะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยคิดแล้วก็อาจจะทำไปตามอารมณ์นะ เขาบอกว่ายิงลองปืนสนุกสนุกมันมันมือ ในทางกลับกันนะ ถ้านกเขาสามารถเป็นอย่างเราได้เนี่ยนะเขาลองเอาปืนมายิงมนุษย์เล่นสนุกสนุกเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนักเรียน นะ เธอก็จะตาย มนุษย์ก็จะตายเพราะนกมารังแกนะคะเพราะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนกมันรังแกมนุษย์ไหม ไม่ได้รังแกเลยนะ นกเขาสร้างแต่ประโยชน์แต่มนุษย์สิคะ มนุษย์นอกจากตอนนี้จะรังแกตัวเองใช่ไหมภาวะโลกร้อน ในโลกนี้ก็จะอยู่ไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์นะคะ มาดูข้อความต่อนะคะ ผู้เขียนยังถามต่อไปอีกว่ายิงแล้วจะเอาไปทำอะไรนะ คุณยิงแล้วจะเอาไปทำอะไรนะเพราะว่ามองเห็นนกต่างๆที่เด็กหนุ่มนั้นได้ยิงนะ เป็นพวงเลยนะคะประกอบไปด้วยนกกินปลาหลายๆชนิดนะทั้งที่มี สีสันสวยงามนะ นกแต่ละชนิดเนี่ยก็ สวยงามทั้งนั้นนะคะก็เห็นว่ายิงไปเยอะเนี่ยเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรนะคะ เด็กหนุ่มนั้นก็ตอบว่าผมก็ยังไม่รู้นะ เอาไปต้มให้หมาที่บ้านกินจะได้กระมัง นี่คือคำตอบของเด็กหนุ่มนั่นนะคะถ้าเรียนสังเกตการใช้ภาษาในการสื่อสารระหว่างผู้เขียนกับผู้อ่านนะคะผู้เขียนได้ใช้ข้อความง่ายๆนะคะบางครั้งเนี่ยนักเรียนเห็นได้ว่าการเลือกใช้คำเนี่ยผู้เขียนต้องการที่จะสื่อความหมายให้ผู้อ่านเข้าใจได้อย่างหรือว่าเหมือนกับที่ผู้เขียนนั้นเล่าต่อหน้านักเรียนฟังนะคะ ลักษณะของงานเขียนในเรื่องนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปให้นักเรียนมาดูคำถามนะคะ คำถามข้อที่3ผู้เขียนมีเจตนาในการเขียนอย่างไร ผู้เขียนมีเจตนาในการเขียนอย่างไร ข้อกอตำหนิข้อขออยากรู้ข้อคอสงสารนกข้องอประชด นักเรียนคิดว่าผู้เขียนกล่าวออกไปเช่นนี้เนี่ยผู้เขียนมีเจตนาในการเขียนอย่างไร ผู้เขียนนะคะมีเจตนาในการเขียนอย่างไรน้ำเพชรตอบข้อไหนคะ ตอบข้อคอสงสารนกเหรอคะ นักเรียนอ่านแล้วมีความรู้สึกสงสารนกไหม ทิติศักดิ์นะคะ ผู้เขียนมีเจตนาอยากรู้นะ ใครอีก กัลยาณี ตอบข้อไหนจ๊ะ ตอบข้อคอสงสารนก ใครอีกมิ้นตอบสุภรัตน์ สงสารนก สงสารนกหมดเลยนะ แสดงว่านักเรียนยัง ตีความไม่เป็นนะคะ คุณยิงนกพวกนี้เนี่ยยิงไปทำไมนะข้าพเจ้าถามนะเด็กหนุ่มก็ตอบลองปืนสนุกสนุกมันมือนะ แล้วยิงแล้วจะไปทำไมอ่ะเนี่ยจะเอาไปทำไมเยอะแยะนะ เด็กหนุ่มนั่นก็เลยตอบว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคงเอาไปต้มให้หมาที่บ้านกินมั้งนะก็ตอบไปอย่างนี้ผู้เขียนมีเจตนาในการเขียน ข้อความนี้เพื่อตำหนิเด็กนั่นว่าทำถูกไหม นะ ลอง ตีความนะคะ ความรู้สึกนักเรียนสงสารนกกันแน่นอนใครที่อ่านข้อความนี้ก็สงสารนกถ้าลองตัวเองเป็นนกบ้างอ่ะไม่ใช่สงสารน้องนกนะคะสงสารนก นกที่ถูกยิงที่อยู่ในที่เด็กหนุ่มนั้นยิงแล้วก็มาแขวนไว้เป็นพวงนะคะมาร้อยไว้อะนะ ต่อไปคำถามข้อที่4เด็กหนุ่มเหล่านั้นเนี่ยยิงนกเพื่ออะไรนะยิงนกไปเพื่ออะไรข้อกอนำไปเป็นอาหารข้อขอเพื่อความสนุกสนานข้อคอเพื่ออวดความเก่งกาจของตน นักเรียนเติมคำว่าความเนี่ยนะคะเพื่ออวดความเก่งกาจของตน ข้องอนำไปต้มให้หมากิน เดี๋ยวขอ เวลาแก้ไขสักครู่หนึ่งข้อคอนะคะ เด็กหนุ่มเหล่านั้นยิงนกไปเพื่ออะไร ตอบหรือยังคะ นำไปเป็นอาหารเพื่อความสนุกเพื่ออวดความเก่งกาจของตนหรือว่านำไปต้มให้หมากิน ถ้าใครตอบข้องอแสดงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความคิดน้อยนะคะ แสดงว่าไม่รู้จักคิด แสดงว่าตีความไม่เป็น นะ เพื่อ เขาพูดอย่างนั้นเธอคิดว่าเขากล้าไปกินเหรอ ฮะ เธอคิดเลยว่าเขากล้าไปกิน เหมือนกับเวลาไปงานใช่ไหมอุ้ยปลาเหลือเยอะนะ ที่งานเลี้ยงนะ เดี๋ยวห่อให้หน่อยนะปลาเนี่ยอย่าลืมน้ำจิ้มนะ มาที่บ้านต้องกินน้ำจิ้มด้วย นักเรียนคิดว่าจะให้หมากินไหม นะ ตอบข้อไหนคะ ดูซิลัคนาตอบข้อ ไหนจ๊ะ ข้อไข่ แสดงว่าลัคนานั้น ตีความเป็นนะคะ เพื่อความสนุกสนานก็ยิงไปงั้นแหละนะ ยิงเล่นๆเพื่อความสนุกสนานนะจะไปต้มให้หมากินไหมคงไม่หรอกนะ นำไปเป็นอาหารเนี่ยถ้าพูดอย่างนั้นแล้วเนี่ยไม่กินแน่นอนนะ เพื่อความสนุกสนานอย่างเดียวนะคะ